สวัสดีค่ะกัลยาช่างปั้นค่ะ ชื่อเล่นชื่อกรีนค่ะ ตอนนี้อยู่ปีสองนะคะ อยู่คณะสังคมศาสตร์สาขาภูมิศาสตร์ค่ะ ในเรื่องนะคะรับบทเป็นน้องปีหนึ่งค่ะ ใสๆซ่าๆ แล้วก็เป็นคนที่โดนวากแล้วก็ไม่ชอบไม่ชอบการโดนวากที่สุดไม่ชอบอยู่ในระเบียบ เหมือนแบบ เป็นคนแบบซ่าๆนิดนึงค่ะ แต่สุดท้ายก็แอบชอบพี่วากคนหนึ่งค่ะ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาแสดงหนังเรื่องนี้ก็ได้แสดงกับพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ หลายคนก็ รู้สึกดีมากๆ เป็นเกียรติมากๆ ค่ะที่ได้มาแสดงหนังสั้นเรื่องนี้ค่ะ หนังสั้นเรื่องนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากนะคะ แล้วก็คณะสังคมนานๆทีจะมีหนังสั้นสักเรื่องหนึ่งนะคะ ก็มาดูกันเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงมาสายครับ
หนูขอโทษแทนเพื่อนด้วยค่ะ เพื่อนหนูมีธุระเลยมาสายค่ะ
ผมไม่ได้ถามคุณครับ เอามือลง
พี่คนกลางนี่ขี้เก๊กชะมัดเลย
บ่นเลยคุณ
เปล่าค่ะ
ก็ผมเห็นอยู่อะ
พูดลอยๆ
งามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่ ข้างกายจะส่งความรักและส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบให้กับโลกกว้างใหญ่